สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอาถอนเงินจากแอป Curious Cat ให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์มาบอกผมว่าถอน True เข้า True Money Wallet ไม่ได้ในส่วนของแอป Curious Cat นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคะแนนผมมันยังไม่ถึง ผมก็เลยไม่สามารถถอนให้ทุกคนดูได้ ในคลิปนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาอาลองถอนให้ทุกคนดูนะครับว่ามันยังถอนได้อยู่ไหมแล้วก็จ่ายจริงอยู่หรือเปล่านะครับโอเคก็แอปตัวนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันดีแล้วนะครับว่ามันคือแอปอะไรทำงานยังไงนะโอเคเรามาดูวิธีการถอนเงินกันนะครับวิธีการถอนเงินเนี่ยให้เรากดไปที่ขีดสามขีดซ้ายมือนะครับด้านบนนะ จากนั้นเนี่ยก็ทำการกดไปที่เมนูถอนเงินตรงนี้นะครับคำว่าถอนเงินเลยนะครับกดเข้าไป ตรงนี้เลยนะครับถอนเงินกดเข้าไปนะครับ ขั้นต่ำในการถอนเงินของแอปนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับหนึ่งร้อยคะแนน เท่ากับ สี่สิบ บาทโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะก็ค่าเงินเนี่ยมันค่าเงินเนี่ยมันอาจจะขึ้นแล้วก็อาจจะลงแล้วแต่บางวันบางเวลานะครับ โอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองไปดูใน Google นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นใน Google นะครับตอนนี้หนึ่งปอนด์อังกฤษเนี่ยเท่ากับสามสิบสี่บาทขออภัยนะครับสี่สิบสามบาทโดยประมาณนะใน PayPal เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันต่างกันกี่บาทนะครับผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบบาทโดยประมาณนะครับก็ก็คือเรายึดเป็นขั้นต่ำเลยนะครับเป็นเรทขั้นต่ำก็คือสี่สิบบาทนะครับในส่วนของเงินปอนด์นะครับ โอเคเราไปถอนเงินกันนะครับวิธีการถอนเงินเนี่ยถ้าถอนเข้า PayPal เราจะต้องไปเชื่อมอีเมล PayPal ก่อนนะครับหรือว่าจะกดไปที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับกดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นก็ทำการเชื่อมอีเมล PayPal ของเราก่อนนะครับมันจะมีให้เราใส่เป็นอีเมล PayPal อะไรก็แล้วแต่เราก็ใส่ไปนะครับมันไม่ยากเลย โอเคเรามาดูวิธีการถอนเงินเข้า wallet นะครับก็วิธีการถอนเงินเข้า wallet เนี่ยก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับ ขั้นต่ำตามที่ผมบอกก็คือหนึ่งร้อยคะแนนเป็นขั้นต่ำนะครับก็หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยสี่สิบบาทนะครับตอนนี้คะแนนผมมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนนก็เท่ากับหกสิบห้าบาทนะครับประมาณนี้ โอเคกดไปที่ กดกดไปที่ True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการถอนเงินนะ โอเคต่อมาเนี่ย ให้เราทำการใส่ชื่อผู้ถือบัญชีหรือว่าเป็นชื่อของ wallet ของเรา ใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับถ้าเราเป็นใส่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันไม่ได้ต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผม อังกฤษนะครับผมนะถ้าใส่ภาษาไทยเนี่ยไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่ชื่อเข้าไปเลย โอเค อ่ะ หลังจากที่เราทำการใส่ชื่อ ชื่อเนี่ยเราใส่เป็นชื่อนามสกุลใน wallet ของเรานะครับ ก็คือเป็นชื่อเดียวกันใน True Money Wallet นั่นเองนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันนะครับตรงนี้ โอเค หลังจากที่เราทำการกดยืนยันปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นว่า กำลังรอนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเงินเข้าแล้วนะครับ โอเค อ่ะ ด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นการแจ้งเตือนจาก True Money Wallet นะครับว่าเติมเงินสำเร็จ หกสิบห้าบาท แปดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ก็เติมผ่าน Player Max ด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็ ตอนนี้เนี่ยจ่ายจริงแน่นอนนะครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ วันนี้วันที่วันที่ แปด วันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองห้าหกห้า นั่นเองอ่ะประมาณนี้ก็จ่ายจริงแน่นอนนะครับณตอนนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรายการที่ทาง Curious Cat ได้จ่ายเข้ามานะครับ ก็คือ หกสิบห้า บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ จ่ายผ่าน Player Max ประมาณนี้ ก็สรุปเนี่ยจ่ายจริงแน่นอนนะครับ นี่ผมพาไปดูในธุรกรรมตรงนี้นะครับ ก็ผมถอน True Money เนี่ยครั้งแรกก็คือวันที่ สิบเก้า เดือน ห้า สอง เดือนก่อนนะครับ ก็ถอน หกสิบเอ็ด บาทตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ถอน หกสิบห้า บาทนะครับ ก็มันขึ้นสถานะว่ายืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ โอเค ก็ใครที่คิดว่าแอปนี้มันดีก็ลองโหลดไปเล่นกันนะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ใน iPhone ก็เล่นได้นะมือถือในมือถือ Android ก็เล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการสมัครวิธีการเล่น ผมก็สอนไปแล้ว ทุกคนสามารถกดไปที่ตัว i หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไร มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแอปนี้ หรือว่าแอปอื่นๆเนี่ยแอปอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้ ถ้าผมไม่รู้ผมก็อาจจะไปหาไปหาข้อมูลมาให้ประมาณนั้น โอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็มีซองด้วยนะครับ เดี๋ยว เวลาแปะซองหรือว่าสถานที่ที่ผมจะแปะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะจะเขียนไว้ในในคำอธิบายใต้คลิปนะครับทุกคนก็ลองอ่านดูแล้วกันนะครับ ว่าผมแปะตอนไหนเวลาไหนนะครับ ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ